คนตาบอดจะสร้างรูปภาพด้วย AI น่าสนใจนะครับ วันนี้นายหมอคอมจะมาลองสร้างรูปภาพด้วยการใช้ Windows CoPilot กันดีกว่าครับ
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ จากบริการหมอคอม 1414 plus นะครับผมก็เป็นเรื่องน่าสนใจนะครับสำหรับเวลาที่เราจะใช้ AI ในการสร้างรูปภาพด้วยการพิมพ์เป็นข้อความรายละเอียดของรูปนั้น แล้วก็ส่งไปให้ AI ประมวลผลสร้างเป็นรูปภาพออกมาให้เราคนตาบอดสามารถใช้งานกันได้ ก็มาเรียนรู้ไปด้วยกันครับ วันนี้ผมจะทดสอบบนระบบปฏิบัติการ Windows 11 นะครับ แนะนำเพื่อนๆว่าใครที่ยังไม่ได้อัปเดต patch ของเดือนพฤศจิกายน 2566 นะครับ ก็อัปเดตมากันเลยนะครับ ซึ่งถ้าใครอัปเดต Windows 11 เป็นเวอร์ชันปัจจุบันตอนนี้แล้ว คุณก็จะได้ใช้ฟีเจอร์ Windows Copilot กันทันที ผมใช้งานร่วมกับ NVDA โปรแกรมอ่านจอภาพสำหรับคนตาบอดร่วมกับเสียงสังเคราะห์ PPA ตาทิพย์นะครับ คราวที่แล้วผมมีการแนะนำเรื่องของ Windows Copilot กันไปทั้งใน Microsoft Edge แล้วก็มีให้ใช้ในตัวระบบปฏิบัติการ Windows เลยนะครับ ซึ่งมีเพื่อนๆในคอมเมนต์แนะนำว่าเรามีshortcut นะครับที่สามารถเรียก Windows Copilot ได้เลยนะครับ จะอยู่ที่ไหนก็ตามให้กด Windows Logo ค้างไว้แล้วกดตัว C Charlie ครับเดี๋ยวผมลองกดดูนะครับ Windows ค้างไว้และตัว C Charlie เปิด มาอ้าว
Copy button วงเล็บเปิดตัวอย่างวงเล็บปิดกราฟิก
เปิดมาเลย
blank ถามอะไรฉันก็ได้ Edit half auto
แล้วเขาก็จะเข้าสู่ Windows Copilot นะครับ ตัวทดสอบตอนนี้ และถ้าใครใช้ NVDA อยู่เหมือนผม แล้วเป็น Auto Form Mode เขาก็จะป๊อกไปอยู่ที่
ถามอะไรฉันก็ได้ Edit focus half
ถามอะไรฉันก็ได้ Edit นะครับ แต่ถ้าใครไม่ได้เข้าไม่ได้มีบล็อกอย่างเงี้ยให้ Control Home
Out of E
แล้วกดตัว E Echo
Clickable ถามอะไรฉันก็ได้
นี่
Edit half auto complete multi ถามอะไร
แล้วก็ Space Bar ไปที่ถามอะไรฉันก็ได้เขาก็จะป๊อกนะครับ แล้วเขาบอกว่าให้พิมพ์คำว่าสร้างรูปภาพ ตามด้วยรายละเอียดของรูปภาพทั้งหมดเลย ยิ่งละเอียดเยอะยิ่งดีก็เอาเครื่องบดมาบดไม่ใช่ละผมพิมพ์มาไว้ก่อนแล้วครับ ผมก็ copy มาด้วยแล้วก็วางเลยครับ วาง Ctrl V วาง
Part Suggestion 1004
ผมพิมพ์คำว่า
สร้างรูปภาพผู้หญิงและผู้ชายจับมือกันลอยอยู่
สร้างรูปภาพและเว้นวรรคตามด้วยประโยคที่หรือข้อความทั้งหมดที่เราอยากให้รูปภาพนี้เป็นยังไง ผมก็บอกว่าสร้างรูปภาพ
ในสร้างรูปภาพผู้หญิงและผู้ชายจับมือกันลอยอยู่
เว้นวรรคนะครับ ผู้หญิงและผู้ชายจับมือกันลอยอยู่ด้วยลอยอยู่บนไหน
ในอวกาศมีดวงจันทร์และดวงดาวล้อมรอบ
ในอวกาศด้วย โดยมีดวงจันทร์และดวงดาวล้อมรอบ
ด้านล่างมีตัวเลข1414
ด้านล่างนะครับ มีตัวเลข 1414ผมพิมพ์แค่นี้ไป คือน้อยไหมก็น้อย แต่ว่าถ้าคุณยิ่งใส่รายละเอียดเยอะก็จะได้ครบถ้วน
Blank.
เมื่อพิมพ์เสร็จทั้งหมดแล้วก็ Enter จะเป็นการกดส่งไปทันที Enter ตึง แล้วคราวนี้ครับให้เรากด Escape ออกมาแล้วกด Shift แล้วก็ H Hotel เพื่อไปที่ Heading
สร้างรูปภาพผู้หญิงและผู้ชายจับมือกันลอยอยู่ในอวกาศ มีดวงจันทร์และดวงดาวล้อมรอบ ด้านล่างมีตัวเลข 1414 Heading Level 2
อันนี้คือหัวข้อสุดท้ายที่เราสั่งการให้ Windows Copilot ซึ่งเป็น AI จาก Microsoft นะครับทำการสร้างรูปภาพให้เราโดยการพิมพ์เขียนบอกไปครับ เราก็รอสักครู่หนึ่งผมเลื่อนลูกศรลงมา
Heading Level 2 1414 Button คัดลอก
นี่ครับ
Button เขียนใหม่ Clickable ฉันจะพยายามสร้างภาพนั้นให้คุณ
เขาก็จะบอกว่าฉันกำลังจะพยายามเนี่ยเรากดลูกศรลงมา ฉันจะพยายามสร้างรูปภาพนี้ให้คุณ ความช้าเร็วขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ต แล้วก็การประมวลผลจาก Copilot นะครับ ก็จะส่งมาเป็นกราฟิกให้เราเลือกประมาณ 4 ตัวอย่าง ซึ่งเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน เราถ้าดีนะครับ ถ้าให้ดีก็มีคนตาดีอยู่ด้วยละกัน เพราะว่า กราฟิกเขาก็จะอธิบายบอกประมาณนึงแหละ แต่ว่ามีให้เลือกต้อง 4 แบบ ซึ่งเราก็ตอบคนตาบอดเองอะถ้าไม่มีคนช่วยดูเลย ไม่มีคนเพื่อนตาเลือนลาง หรือไม่มีคนตาดีช่วยดูเลย เราก็แต่งว่าเอารูปที่ 1 2 3 4 เราสามารถกดดาวน์โหลด กดเข้าไปแล้วก็กดบันทึกหรือดาวน์โหลดไว้ในคอมพิวเตอร์เราเพื่อเอาไปใช้งานประกอบในส่วนของงานต่างๆ ได้ใน Microsoft Word หรือว่าจะใช้เป็นรูปภาพประกอบไฟล์วิดีโอที่ใช้กับ Movie Maker ก็ได้
8จาก30 Clickable ฉันจะพยายามสร้าง8จาก 30 Busy Indicator
นี่ตอนนี้ 8จาก 30 busy คือกำลังยุ่งอยู่
Image Creator จาก Microsoft Bing Graphic Click
ได้แล้วได้แล้วเขาบอ กว่า ตอนนี้
Out of Image Creator จาก Microsoft Bing Graphic Clickable with 4 items Link Graphic Woman and Man holding hands floating in space with the moon and stars surrounding them จุด The
เนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นรูปภาพที่ create จากตัว Microsoft Bing นะครับ ผม
Link Graphic Number 1414 Right Below จุด1จาก4รูป
เนี่ยครับเนี่ยอันนี้คือรูปที่1ถ้าอะไรที่เป็นกราฟิกเนี่ยคุณสามารถ enter ไปเขาก็จะเปิดด้วย Microsoft Edge ให้เรากดดาวน์โหลดได้เลยเนี่ยถ้าเจอกราฟิกอันนี้อันที่1นะลูกศรลง มา
Link Graphic Woman and Man holding hands floating in space with the moon and stars Link Graphic Number 1414 Right below จุด 2จาก
นี่อันนี้ก็ น่าจะเป็นอีกรูปหนึ่งหรือเปล่า นี่ เนี่ย
Link Graphic Woman and Man holding hands floating in space with the moon and stars
คือเราก็ต้องเลื่อนลูกศรลงนะครับเขาจะมีประมาณ4รูปเนี่ยครับคืออันเนี้ยถ้ามีคนตาดีอยู่ด้วย เราก็ถามเขาว่ารูปไหนสวยแต่ถ้าเป็นผมผมก็ลอง แต่ง
Link Graphic Link Graphic Link Graphic Number 1000 Link Graphic Woman and Man holding hands floating in space with the moon and stars surrounding them จุด
เอาผม เลื่อนลูกศรขึ้นนะ
The
เอาคือดันพูดเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะก็คือคำที่ผมเขียนนะผู้หญิงผู้ชายจับมือกันลอยอยู่ในอวกาศน่ะเราก็เลื่อนลูกศรมาที่ลิงก์กราฟิกเนี่ยแล้วเราก็กด enter เลือกสุ่มเอาสักรูปหนึ่งแล้วกันเพราะว่าผมก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะก็ สร้างได้แต่ว่าจะเลือกรูปไหนล่ะอ่ะ Enter ตึ้ง
กำลังไม่การโหลดเสร็จสมบูรณ์ค้นหา banner landmark navigation landmark link world
เขาก็จะ เปิดเข้าสู่
link www.bing.com for equals GDPB
bing.com นะครับผม แล้วเราก็
link graphic
เนี่ย
link image creator
เลื่อนศรลงมา Control Home แล้วเลื่อนศรลงมา
ขับเคลื่อนโดยดออี3
เนี่ยขับเคลื่อนโดยตัวเนี้ยตัว AI ตัวเนี้ย
button ปิดรูป
ปุ่มนี้ปุ่มปิดรูป
Button woman and man holding hands floating in space with
อันนี้ เป็น รายละเอียดของรูปที่เราทำไป เราก็กดตัว B Bravo ไปจน เจอ
Main landmark woman and man holding woman and man ผลลัพธ์รูปก่อนหน้าผลลัพธ์รูปถัดไป complementary landmark บันทึก button
มีปุ่มบันทึกแล้วก็ปุ่มกดตัว B ไปจนเจอปุ่ม
ดาวน์โหลด button clickable บันทึก button
Download Button เนี่ยครับ
no สร้างคอลเลคชันใหม่บัตส่วนท้ายบันทึกบัตแชร์เมนูบันทึกดาวน์โหลด
เดี๋ยวขออภัยหลุด
button
Download Button ตัวเนี้ยถ้าเรากด Enter ก็จะเป็นการเก็บไว้ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดอยู่ใน User Folder ของเราเลยนะครับ ผมก็กด Enter ปึ้ง
การดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์กด Ctrl plus J เพื่อไปยังการดาวน์โหลด
นะครับ แต่ชื่อไฟล์ของเขาก็จะเป็นชื่อไฟล์ประหลาดๆหน่อยนะครับผมก็นี่แหละครับ เราสามารถสร้างรูปภาพได้โดยการใช้ ตัว Copilot นะครับ Windows Copilot แล้วก็ใช้โดยการอธิบายเป็นตัวอักษรภาษาไทยก็ได้แบบนี้ เลยลองนำมาเสนอกัน ส่วนรูปภาพจะสวยหรือไม่อย่างไร ใช้งาน อย่างเป็นทางการได้ไหม ถ้าอย่างเป็นทางการก็แนะนำว่าอาจจะไปให้คนตาดีช่วยเลือกรูปภาพให้ หรือใส่คำอธิบายให้สูงขึ้นกว่านี้ แต่ว่าตอนนี้เบื้องต้นเราก็ลองสร้างรูปภาพด้วยการพิมพ์อธิบายได้นะครับ แล้วก็มีรูปเป็นของตัวเองอย่างที่ใจเราต้องการได้ประมาณหนึ่งแล้วกัน ลองนำไปใช้งานกันดูนะครับ เพราะวันนี้ผมนายหมอคอมคนตาบอดตาใสคนนี้จากบริการหมอคอม 1414 พลัสลองมาสร้างรูปภาพด้วย Windows Copilot น่าสร้างรูปภาพโดย AI ง่ายๆแบบนี้ด้วยการพิมพ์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 ก็ถ้าชอบอย่าลืมบอกต่อกับเพื่อนๆว่า 1414 Plus มีความรู้ดีๆอย่างนี้ ใครยังไม่เป็นสมาชิกนะครับ มีบัตรคนพิการอยู่แล้วก็โทรมาสมัครสมาชิกได้ฟรีที่ 02-246-3835 ต่อ 310 จันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นกันเลย แต่ถ้าใครที่อยากรู้เรื่อง IT ของคนตาบอดแล้วติดขัดประการใด โทรมาใช้บริการกับหมอคอม ผ่านสายด่วนหมายเลข 1414 เมนูหลักกด 9 และกด 1 จันทร์ถึงศุกร์ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงกันได้ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ
New notification from Microsoft.
มี Microsoft มาด้วยโอเค วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ 1414 Plus นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับผม